เพื่อนๆเคยเป็นไหมคะที่เวลาที่เราอกหัก แล้วเราก็เสียใจฟูมฟายแล้วก็ไปวิ่งไปหาหมอดูเพื่อที่จะให้หมอดูทำนายชะตาชีวิตความรักของเราว่าเราจะได้เจอรักแท้หรือเปล่า และพี่นุชก็เคยเป็นคนแบบนั้นเพราะเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรพี่นุชก็วิ่งไปหาหมอดูเพื่อที่จะให้หมอดูทำนายชีวิตรักของพี่นุชว่าจะเจอแบบไหนและหมอดูก็ทำนายว่าเธออะมีกรรมเรื่องความรักเธอไม่มีทางที่จะพบเจอรักแท้หรอกเธอต้องไปแก้กรรมเรื่องความรักเธอถึงจะได้พบเจอรักแท้ สิ่งนี้มันไม่จริงนะคะเพราะเมื่อเราเชื่อแบบไหนเราก็จะได้รับผลของความความคิดและความเชื่อของเราพี่นุชก็เลยเปลี่ยนความคิดใหม่ พี่นุชได้ศึกษาจิตวิทยาเรื่องความรักและทำให้พี่นุชรู้ว่าการที่เราไปเชื่อหมอดูเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผิดและเป็นสิ่งที่งมงายโดยสิ้นเชิงพี่นุชก็เลยเปลี่ยนความคิดใหม่ เราก็ พี่นุชเปลี่ยนความคิดว่าเราสามารถที่จะออกแบบความรักที่เราต้องการได้เราต้องรักตัวเองแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองและก็ให้เกียรติตัวเราเองเมื่อนั้นเราก็จะดึงดูดผู้ชายที่คู่ควรกับเราเข้ามาหาเราและเราก็ต้องพัฒนา ตัวเราให้เราคู่ควรกับผู้ชายที่เราต้องการค่ะความรักออกแบบได้นะคะอย่าไปพึ่งหมอดูอย่าไปพึ่งไสยศาสตร์อะไรทั้งสิ้นเพราะเราคือผู้ที่กำหนดชะตาชีวิตของตัวเราเองไม่ใช่หมอดูจะบอกว่าเราต้องทำแบบนี้เราต้องทำสิ่งนี้เราจะเป็นแบบนี้ถ้าเราเชื่อแบบนั้นชีวิตของเราก็จะไม่มีทางก้าวไปข้างหน้าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดี